วันนี้ผมจะมารีวิว NOOB milestone สี่กัน กว่าจะได้มา นานมาก ก็ด่านที่ใช้รีวิวก็ด่านเดิม ด่านที่เอาไว้ฟาร์ม ด่าน หวังว่าจะเข้าไม่นานนะ โอเคเข้าไม่นานจริงด้วย ด่านนี้เหมือนเดิม หมุดยากเหมือนเดิม ไปสิบวิยาวๆ นี่ได้แล้ว วางต้นเกมก่อนเลย คูณสอง speed ไปเลย รอเลย ได้ค่ะวาง โดยนูมาตัวสี่ค่าวางที่สามพัน เริ่มต้นมาระยะสิบสอง damage สามพัน cooldown สามวิ ขั้นที่สอง อัพขั้นสองราคาเจ็ดพันห้าร้อย ระยะสี่ damage ห้าพัน cooldown สองจุดห้าวิ เอาหลุดที่ปลายละหลุด เรียบร้อยแตก อืม ขั้นที่สาม พันตัน ระยะสิบหก damage หนึ่งหมื่น cooldown สองวิ ก็มีอยู่สามขั้นนะครับ ซึ่งผมว่ามองว่ามันก็เป็นตัวที่ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ ทำง่าย ทำง่ายกว่าตัวอื่นมาก ของทำมันถูกมาก ใครมีก็ไม่รู้จะพูดไงแหละ แล้วก็วางได้ห้าตัว วางได้เยอะสุดในกลุ่ม milestone สี่เลย วางได้เยอะมาก วางถมบ้านเลย วางได้สี่ตัวถมบ้านเลยนี่ว่า นี่วางมาเลยสี่ตัว ค่าอัพไม่ได้แพงมากสำหรับกลางเกม แล้วก็ damage ดีมาก damage แรง แรง แต่เสีย ข้อเสียเดียวคือมันตีเดี่ยว ตีหมูวะ ที่รู้คือตัวนี้เป็นตัวที่ ทำไม่ทำก็ได้ ทำก็ได้ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ จบแล้ว ขอบคุณที่รับชมเพียงแค่นี้ครับ